สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคน อ่ะเช้านี้ก็พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง อ่ะ หลังจาก เฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วเรียบร้อย สี่มื้อห้าคืน สำเร็จ บริบูรณ์ <laughs> โอ้ย เมื่อยแอแล้วพี่น้องเอ้ย บุญบุญฉลองโบสถ์ฉลองสิมเพิ่นเนาะ สี่มื้อห้ามื้อ แล้วเรียบร้อย บัดนี้ก็ กลับขึ้นมาร้านของเบิดแอดแลด <laughs> เริ่มต้น อ่าไปซื้อมาขายแล้วบัดยายนุชไปเท่งมา เป็นหมูเป็น สม หมูหยอกหมูย่ออีหยังตามป้ายนะพี่น้องหลายอันหลายอย่างเราแปลมาเมื่อเช้านี้ อ่า เครื่องลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อ หมูย่อ หมูย่อใบตองหมูย่อพลาสติก มีมาหลายอันหลายอย่าง หนังก็มี <laughs> เมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่หนัง <laughs> หนังผ่าหนังนี่มื้อนี้หนังงัว แกงใส่ผักขี้เหล็กพี่น้อง แกงใส่ผักขี้เหล็กไปอยากแกงผักขี้เหล็กกะ มาเอาเด้อมาเบิ่งเอาเด้อ หลายอันหลายอย่าง มักสมกะมาแล้วมักสมเข่งสมเอียง สมดองเพิ่นสมองุ่น มา เด็กน้อยเพิ่นมัก ได้เข้ามาสอบหนึ่งได้ขนมมาพร้อม ขนมกะหลายอันหลายอย่างพี่น้อง ได้มาปลาขี้โกปลาอีเหื้อปลาหมึก ได้มาหลายอันหลายอย่างมาพร้อมกัน
ซี่โครง
ซี่โครง
ซี่โครงงามๆ
ซี่โครงหมูซี่โครงงามๆ ไปซี่โครง
ซี่โครงจากซี่โครงงามๆ
ซี่โครงงามๆพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อ
นี่ก็สามชั้น
อันนี้ก็สามชั้นมันสามชั้น อันนี้เป็นเนื้อก้อนเนื้อ
เนื้อหมู
เนื้อหมูเป็นเนื้อ
เนื้อหมู
เนื้อขาเนื้อ อันใดแน่มันมันละพี่น้อง <laughs> อ่าหมูบดก็มีหมูบดหมูบดก็มีมาเครื่องใน
หมูบด
ใส่อ่อนใส่แจ นะ มีมาคือกันพี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันในด้านอ่าอีหยังนั่น เป็นทอดทอดแท้ๆอันทั้งฝุ่นก็
อาหารการกินมาเลย
<laughs> โอ้โห หลายอันหลายอย่างพี่น้องเอาตามป้ายตามป้ายเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาอ่ะอันอยากได้ มาเบิ่งมาเบิ่งมาแย่งเอา อืม อืม ยายนุชนางวีวาบาบอยู่
ไล่ มันตัวยันตอม
ไล่แมงวัน แมงวันแมงวัน อ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย
ปลาหมึกอันนี้คนกินดี
เออ
ในเปลี่ยนอัน
เอา
ถุงมาใส่ไรเงิน
เอาเรียกเอาเรียกเอา เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะ มักอะไรถือใจก็แชร์ให้ ไก่น้อยลอยลมในเด้อ บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ